คนวันอาทิตย์ ถ้าเกิดว่าคบกับคนที่เกิดวันอาทิตย์เหมือนกันเนี่ยบอกว่าอันดับแรกเลยต้องบอกว่าเขาเรียกว่า รู้ใจกันรู้ทันกันเนอะเพราะว่านิสัยเหมือนกันนะลักษณะ character ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความเหมือนกันมากนะคะและจะมีความแข็งทั้งคู่หรือหัวแข็งกันทั้งคู่นะอาจจะชอบออกคำสั่งหรือชอบบงการด้วยกันทั้งคู่เขาก็บงการเราเราก็บงการเขาเขาควบคุมเราเราก็อยากจะควบคุมเขาหรือใช้อำนาจด้วยกันทั้งคู่นะคบหากันแล้วรักใคร่กันแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าเข้าอกเข้าใจกันแหละเพราะว่า ถ้าไม่ได้มีปัญหากันเองนะ <laughs> ถ้าไม่ได้มีปัญหากันเองเนี่ย เข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีแต่ความสัมพันธ์อาจจะไม่ค่อยหวานชื่นกันสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าต่างฝ่ายต่างมีความแข็งแข็งกันทั้งคู่นะหัวแข็งกันทั้งคู่ชอบบงการชอบควบคุมกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันก็จะเป็นอะไรที่มีความรักที่เป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ถ้าคบหากับคนที่เกิดในวันจันทร์เป็นคนที่มีความแตกต่างกันอย่างอาจจะสิ้นเชิงเลยก็ได้นะเป็นคู่ของความแตกต่างนะเป็นคู่ของความแตกต่างที่ต้องบอกว่าลงตัว เป็นความแตกต่างที่ลงตัวนะบอกเลยพออยู่ด้วยกันและผสมผสานกลมกลืนกันอย่างลงตัวหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่า เขาเรียกว่าเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายของกันและกัน คนหนึ่งแข็งคนหนึ่งอ่อนคนหนึ่ง กล้าหาญคนหนึ่งอาจจะมีความละมุนละม่อมนะคะก็เลยจะไม่ค่อยมีการปะทะกันนะหรือว่าอาจจะทะเลาะกันน้อยเนื่องจากว่าคนหนึ่งเนี่ยเขาผู้นำจ๋าส่วนอีกคนหนึ่งก็พูดตามจ๋าเหมือนกันนะเลยจะทำให้เกิดความรักที่เขาเรียกว่าเป็นความรักที่ลึกซึ้งนะแล้วก็อาจจะผูกพันนะเป็นพิเศษนะสามารถเติมเต็มเติมใจให้กันได้คนที่เกิดในวันอาทิตย์ถ้าเกิดว่าคบกับคนที่เกิดในวันอังคารคู่นี้นี่ต้องบอกเลยว่ามีความเหมือนกันหลายอย่างมากความกล้าหาญมีความเป็นผู้นำมีความเป็นผู้บงการบังคับบัญชานะมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะมีความรับผิดชอบมีความอยู่ในกฎในระเบียบนะมีความเข้มแข็งมีความอดทนด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะถ้าครองรักกันหรือมีความสัมพันธ์ต่อกันนะคะหรือคบหากันเนี่ยต้องบอกเลย การได้ทำอะไรทุกอย่างด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นพลังมากเลยนะ หากเขาคบหากันแล้วทำธุรกิจด้วยกันหรือทำอะไรหรือทำโปรเจกต์อะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันเนี่ยต้องบอกเลยพลังค่อนข้างเข้มแข็งแข็งขันหรือถ้าทำงานร่วมกันต้องบอกเลยพากันแบบว่าประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเลยนะแต่ข้อเสียก็คือว่า เนื่องจากว่าเหมือนกันมากนะแล้วก็เป็นคนแข็งๆทั้งคู่ในเรื่องของความสัมพันธ์จะไม่หวานเลยแต่ก็รู้กันอยู่แก่ใจนั่นแหละนะแต่ว่าจะไม่ค่อยหวานเผลอๆนะคู่นี้คบกันเนี่ยอาจจะไม่เคยบอกรักกันเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามีลูกเนี่ยต้องบอกเลย สองคนนี้จะมีความแบบดูแลลูกหรือเลี้ยงลูกเนี่ยได้ดีนะแล้วก็จะทำให้ลูกเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นคนที่เติบโตก้าวหน้านำชื่อเสียงนะมาให้กับคนทั้งคู่ได้เป็นอย่างดีด้วย คนที่เกิดในวันอาทิตย์ถ้าหากว่าคบกับคนที่เกิดในวันพุธเมื่อคบหากันแล้วนะต้องบอกเลยความสัมพันธ์มันจะเหมือนอารมณ์แบบเหมือนเพื่อน สนิทเลยไปไหนไปกันรักกันเข้าใจกันเฮไหนเฮนั่นจะคุยกันได้ทุกเรื่องเลยมันจะผ่อนคลายมันจะสบายใจมากๆนะแล้วก็จะมีแต่ความสุขมีแต่ความ happy เวลาที่คบกันนั่นเองเนาะคนที่เกิดในวันอาทิตย์ถ้าคบหากับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีต้องบอกเลยคู่นี้นะดีเยี่ยมเป็นคู่ที่จะส่งเสริมดวงชะตากันเป็นอย่างดีเลยมีพลังกำลังใจมีแรงใจให้กันค่อนข้างดีและตลอดเวลาแล้วที่สำคัญเป็นที่ปรึกษาให้กันได้ดีด้วยในยามท้อแท้ในยามสิ้นหวังอะไรต่างๆจะช่วยกันคิดแก้ไขนะสิ่งที่ผิดพลาดไปนะหรือช่วยแก้ไขปัญหาหรือช่วยฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆให้กันได้เป็นอย่างดี คู่นี้นี่ส่งเสริมดวงชะตากันดีมากคนที่เกิดในวันอาทิตย์อย่างที่รู้ๆกันว่าเขามีความเชื่อมั่นในตัวเองนะมีความเป็นผู้นำสูงมีความมุมานะวิริยะอุตสาหะมีความอดทนอดกลั้นมีความกล้าหาญมีความผู้นำค่อนข้างมากในขณะที่คนที่เกิดในวันพฤหัสเนี่ยก็มีความเป็นผู้นำเหมือนกันนะแต่ในความเป็นผู้นำเนี่ยมันมีความคิดมันมีสติปัญญานะมันมีความอ่อนโยนมันมีความอ่อนน้อมอยู่ในตัวด้วยนั่นหมายความว่าพอสองคนนี้เข้าหากันคบหากันนะมันจะส่งเสริมดวงชะตากันให้ประสบความสำเร็จหรือเป็นไปได้เลยก็เหลือเกินว่าจะสามารถช่วยเหลือกันได้ ในยามที่มีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆใครก็แล้วแต่ที่ได้เห็นคู่นี้นะคนที่เกิดในวันอาทิตย์แล้วก็วันพฤหัสเนี่ย ก็ต้องรู้สึกเลยว่าเอ้ยคู่นี้มันส่งเสริมกันดีมันสนับสนุนกันดีมันบิ้วกันดีมัน cheer up กันดีมันพากันเจริญรุ่งเรืองกันดีจังเลยเพราะฉะนั้นคู่นี้ต้องบอกเลยเป็นคู่ที่ perfect มากๆนะที่จะสนับสนุนส่งเสริมดวงชะตาชีวิตกันให้ประสบความสำเร็จในรอบๆด้านเลย คนที่เกิดในวันอาทิตย์ถ้าคบกับคนที่เกิดในวันศุกร์ต้องบอกเลยทั้งคู่เนี่ยมันมีความแตกต่างกันแต่เป็นความแตกต่างที่ทำให้รักกลมกลืนกลมกล่อม คนหนึ่งเนี่ยห้าวหาญประดุจดั่งผู้นำส่วนอีกคนเนี่ยก็มีความอ่อนหวานงดงามหยดหยาดเยิ้มหยดย้อยอร่อยเหาะนะ นะเพราะนั้นแล้วพอมันคนหนึ่งห้าวหาญอีกคนหวานอ่อนหวานมันผสมกันเนี่ยต้องบอกกลมกลืนกลมกล่อมอร่อย นะความสัมพันธ์จะเป็นอะไรที่หวานซึ้งตรึงตราตรึงใจ คู่นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่ที่แตกต่างแต่กลมกล่อมอร่อยเหาะ นะคบกันแล้วจะส่งเสริมสนับสนุนเกื้อหนุนกันช่วยเหลือกันส่งเสริมกันทำให้ดวงชะตาความสัมพันธ์หรือความรักเนี่ยไปได้สวยสดใสนะแล้วก็มีโอกาสที่ถ้าทำอะไรร่วมกันก็จะผลักดันกันให้ประสบความสำเร็จนะแล้วก็มีความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ด้วย คนที่เกิดในวันอาทิตย์หากคบหากับคนที่เกิดในวันเสาร์ทั้งคู่เนื่องจากว่ามีความอดทนเหมือนกันมีความเป็นผู้นำเหมือนกันจะไม่ใช้อารมณ์ทั้งคู่คู่นี้มันมีความเข้าใจกันหรือมีความพยายามที่จะปรับหาปรับจูนทำความเข้าใจกันอยู่นะเพียงแต่ว่ามันอาจจะแค่ไม่ค่อยได้หวานแหววกันสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่า คบหากันแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า มีโอกาสที่ ความเข้มแข็งความอดทนของเขาทั้งคู่เนี่ยจะประคับประคองความสัมพันธ์ไปสู่จุดที่แบบ เป็นความสบายใจเนาะเป็นความสบายใจที่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นความเคารพกันและกันด้วยอะไรทำนองนี้เนาะ ใครตรงไม่ตรงอย่างไรคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะสำหรับใครที่รับคำทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ